Yo, did your mama warn you? In the game of life, you gotta fight. Yo, did your daddy warn you? If you gonna go, there is only one way to go.
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้นุ่นจะมานำเสนอวิธีการที่ถ้าสมมติว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องฝากท้องไว้กับร้านสะดวกซื้อนะคะ หรือ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ เราจะเลือกเมนูยังไงบ้างนะคะในหนึ่งวันนะคะ เมื่อกี้นะคะนุ่นก็ได้เข้าไปที่ เซเว่นอีเลฟเว่น แล้วก็เลือกซื้ออาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะ ที่สามารถหาได้ใน เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าอาหารที่นุ่นบอกเนี่ยค่ะจะมีอะไรบ้าง ถ้าจะให้เริ่มนะคะ นุ่นจะเริ่มจากมื้อเช้านะคะ มื้อแรกนะคะ ที่นุ่นเลือกมาได้นะคะ ก็จะมีตามนี้เลยนะคะ น้ำเต้าหู้นะคะ ของยี่ห้อ โทฟุซัง อันนี้จะเป็น สูตรหวานน้อยนะคะ อันนี้ ในหนึ่งขวดเนี่ย ถ้าเราทานเข้าไปนะคะ น้ำตาลก็จะได้ประมาณห้ากรัมนะคะ ก็หนึ่งช้อนชากว่าๆนะคะ สามารถที่จะทานได้นะคะ เพราะว่าไม่หวานมากนะคะ อันนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบกิโลแคลอรี่นะคะ อันนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ เป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะ ต่อไปก็คือไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มอันนี้เราก็จะได้โปรตีนนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็น่าจะเป็นอาหารยอดฮิตนะคะ ที่เมื่อเข้า เซเว่นอีเลฟเว่น เราก็จะหยิบสิ่งนี้มานะคะ ต่อไปก็จะเป็น กล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมทอง นุ่นอยากให้เพื่อนๆเลือกแบบยังเขียวๆอยู่นะคะ อันนี้เราก็จะได้ปริมาณน้ำตาลที่ ถ้ามันสุกงอมมากเกินไปเนี่ย น้ำตาลมันก็จะเยอะนะคะ อันนี้เราก็จะได้น้ำตาลที่น้อยลงหน่อยนะคะ อันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับมื้อเช้านะคะ มันก็จะเลือกว่าเมล็ดมะม่วงหิมพานต์อบกรอบนะคะ ตานัทวอลเกอร์นะคะ อ่า จริงๆอ่ะ พวกถั่วต่างๆใน เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยค่ะ เยอะมากเลย แต่ที่นุ่นเลือกตัวนี้ เพราะว่า อ่า อันนี้เขาจะอบกรอบนะคะ ไม่ได้เอาไปทอดนะคะ แล้วก็ไม่คลุกเกลือนะคะ หรือผสมเกลือนะคะ ปริมาณโซเดียมเนี่ยก็จะ โซเดียมเนี่ยเป็นศูนย์เลยนะคะ ศูนย์กรัมนะคะ อืม อันนี้เราก็จะได้ไขมันที่ดีนะคะ อ่า เราอาจจะทานมื้อหนึ่งไม่ได้หมดทั้งซองเลยนะคะ แบ่งทานเอานะคะ เพราะว่าถ้าหมดทั้งซองเนี่ย พลังงานที่ได้รับก็จะเยอะเกินไปนะคะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ มื้อเช้าหนึ่งมื้อนะคะ มีสี่อย่างนะคะ ที่นุ่นเลือกมานะคะ ไข่ต้มก็ทานแค่ฟองเดียวพอนะคะ ไม่ใช่แบบทานสองฟองนะคะ อันนี้มื้อเช้านะคะ อ่า ใน เซเว่น อีเลฟเว่น ก็จะมีข้าวที่ อ่า เป็น คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ หรือข้าวที่ไม่ขัดสีนะคะ อันนี้เวลาเราทานแล้วเนี่ยก็จะทำให้น้ำตาลไม่เข้าเซลล์เร็วเกินไปนะคะ จะทำให้เวลาทานมื้อเที่ยงเสร็จแล้วเนี่ยจะไม่ทำให้เราง่วงนอนนะคะ อ่า ข้าวที่นุ่นได้มานะคะ ก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็จะมี ข้าวกล้องหอมมะลินะคะ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มกากใยด้วยนะคะ ถ้าให้นุ่นเลือกทานจริงๆนุ่นก็จะทานแค่ ครึ่งเดียวนะคะ ครึ่งถ้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีไก่นะคะที่เราทานแล้วเอ่อได้โปรตีนนะคะ สามารถทานได้นะคะ แต่ไม่อยากให้ คือถ้าอาหารแช่แข็งอะค่ะ นุ่นไม่อยากให้ทานแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเราจำเป็นจะต้องทานจริงๆนะคะ ก็สามารถเลือกทานได้นะคะ อ่า อันนี้เราก็ไปอุ่นไมโครเวฟได้เลยนะคะ แล้วก็นุ่นจะปิดท้ายด้วย มะเขือเทศเชอร์รี่นะคะ แต่ในหนึ่งซองเนี้ยก็อาจจะทานไม่หมดนะคะ ก็แบ่งทานนะคะ เราก็จะได้วิตามินเกลือแร่นะคะ จากมะเขือเทศเชอร์รี่ด้วยนะคะ ก็จะครบสารอาหารก็จะครบนะคะใน ตอนกลางวันนะคะ มื้อมื้อกลางวันนะคะ ข้าวเพื่อนๆก็เลือกเอานะคะว่าชอบข้าวแบบไหนนะคะ สำหรับนุ่นนะคะ นุ่นก็ทานได้ทั้งสองอย่างนะคะ ก็อาจจะสลับกันไปก็ได้นะคะ <laughs> ถ้า อาจจะมีมื้อหนึ่งที่อาจจะมีบางวันที่จะต้องแบบทานอีกนะคะ สลับกันไปเพื่อที่จะได้สารอาหารแล้วก็วิตามินที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ มื้อเที่ยงของเรานะคะ ซุปไก่มันฝรั่งนะคะ อันนี้ข้าวหนึ่งถ้วยนะคะ ซึ่งมันเยอะเกินไปนะคะ นุ่นก็จะทานแค่ครึ่งถ้วยเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะตักออกนะคะ พริกเกลือที่เขาให้มาเราก็ <laughs> ไม่ต้องไปทานนะคะ ไม่งั้นก็จะเพิ่มน้ำตาลไปอีกนะคะ อันนี้นุ่นก็จะทาน มะเขือเทศแค่ประมาณครึ่งกล่องเท่านั้นนะคะ ได้แล้วค่ะ มื้อเที่ยง เย้ มื้อกลางวันก็เสร็จกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปไปดู มื้อว่างกันเลยค่ะ ตอนบ่ายๆเพื่อนๆอาจจะมีหิวหรือโหยระหว่างวันนะคะ เราก็จะมีนุ่นก็จะมีสแน็คให้เล็กน้อยนะคะ ที่เลือกมาได้นะคะ ก็จะมีถั่วและญี่ปุ่นนะคะ อ่า นี่ก็จะได้โปรตีนแล้วก็ใยอาหารนะคะ ส่วนน้ำตาลก็น้อยมากนะคะ สามารถ ทานได้นะคะ อีกอันนึงนะคะก็คือโยเกิร์ต สูตรไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้น้ำตาลแค่ สี่ กรัมเท่านั้นเองนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูมื้อเย็นกันเลย มื้อเย็นเราก็จะไม่ทาน คือทานแป้งให้น้อยลงนะคะ มื้อเย็นนะคะ นุ่นก็จะเลือกเป็นเห็ดออริจิน เห็ดออรินจิผัดน้ำมันหอยนะคะ นี้ก็จะได้โปรตีนนะคะ แล้วก็มีผักก็คือแครอทต้นแล้วก็ที่เลือกมาได้อย่างก็จะเป็นไข่ตุ๋นนะคะ ไข่ตุ๋นตัวนี้ก็จะเน้นก็จะเน้นเป็นโปรตีนนะคะ ตอนเย็นนะคะ แล้วก็มีไขมันดีนะคะ อย่างจากนมอัลมอนด์นะคะ โดยส่วนตัวก็คือนุ่นชอบรสชาเขียวนะคะ ก็จะเลือกเป็นรสนี้มานะคะ น้ำตาลเนี่ยในหนึ่งกล่องเนี่ยก็ประมาณเจ็ดกรัมนะคะ ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะคะ สามารถทานได้นะคะ ในช่วงเย็นนะคะ แล้วก็มีแค่หกสิบกิโลแคลอรี่เท่านั้นเองนะคะ มื้อเย็นก็จะเลือกเป็นสามอย่างนี้นะคะ ถ้าต้อง ฝากท้องไว้กับ 7-11 นะคะ สามอย่างนี้ ส่วนตัวเลือกเรื่องเครื่องดื่มอะค่ะ นุ่นก็เลือกมาให้หลายตัวอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบกินนมอัลมอนด์นะคะ ก็อาจจะมี ตัวเลือกอย่างอื่นนะคะ หรือว่า อย่างตัวนี้นะคะ วี ฟิต นะคะ Young Rice Milk ก็เป็นน้ำนมข้าวยาคูนะคะ สูตรไม่เติมน้ำตาล นุ่นเลือกสูตรไม่เติมน้ำตาลนะคะ ตัวนี้น้ำตาลในหนึ่งกล่องเนี่ยมีน้ำตาลแค่หนึ่งกรัมเท่านั้นเองนะคะ นุ่นก็ อาจจะเป็นทางเลือกของเพื่อนๆนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนเครื่องดื่มที่ ที่นุ่นจัดไว้เป็นมื้ออาหารให้บางมื้อนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ หรือจะเป็นดีน่าสูตรงาดำสองเท่านะคะ ดีน่าสูตรงาดำสองเท่ากล่องนี้ก็จะได้น้ำตาลแค่สี่กรัมเท่านั้นเองนะคะ หรือ อาจเป็นนมอัลมอนด์ก็ได้แต่รสไม่ใช่รสชาเขียวนะคะ จะเป็นรส เฮเซลนัทนะคะ น้ำนมเฮเซลนัท อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้จะเป็นเครื่องดื่มนมอัลมอนด์และน้ำนมเฮเซลนัท เครื่อง เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ เครื่องดื่มน้ำนมอัลมอนด์และน้ำนมเฮเซลนัท นี้น้ำตาลแค่หกกรัมเท่านั้นเองนะคะ อ่า น่าสนใจมากๆนะคะ ตัวนี้คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วย หรือจะเป็นน้ำเต้าหู้ผสมเม็ดแมงลักนะคะ ตาโทฟุซังเช่นกันนะคะ ตัวนี้น้ำตาลจะมีหกกรัมนะคะ โปรตีนแปดก กรัมนะคะ หรืออีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ก็เป็นแลคตาซอยนะคะ สูตรไม่หวาน โปรตีน เก้า กรัมนะคะ แล้วก็น้ำตาลแค่ สอง กรัมเท่านั้นเอง เพื่อนๆก็ลองสับเปลี่ยนนะคะ เครื่องดื่มที่จะทานในระหว่างมื้ออาหารเอาได้นะคะ ก็เป็นตัวเลือกที่นุ่นนำมาฝากนะคะ ถ้าเราจะต้องฝากท้องไว้ที่ 7-11 นะคะ นะคะ เพื่อนๆ เข้าไปในร้านแล้วขนมเยอะมากเลยนะคะ ก็ต้องใช้ ความรู้นะคะ ที่นุ่นให้ในวันนี้นะคะ เลือกอาหารให้ได้สารอาหารครบในหนึ่งมื้อนะคะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆทานให้หลากหลายนะคะ เน้นดูปริมาณน้ำตาลที่มันเป็นปริมาณน้ำตาลแฝงอะค่ะ ที่จะใส่มาในอาหารหรือว่าเครื่องดื่มนะคะ หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปนะคะ เท่านี้นะคะ เพิ่มการออกกำลังกายอย่างนึงนะคะ เท่านี้เพื่อนๆก็จะมีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องพึ่งยานะคะ เพราะว่าการพึ่งยาเนี่ยเป็นอะไรที่ลำบากมากเลยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพที่ดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ youngbodythailand นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ นุ่นจะมีสาระดีๆแบบนี้นะคะ มานำเสนอบ่อยๆนะคะ บ๊ายบาย วันนี้ไปแล้วค่ะ